ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายรถเมล์กลางเมือง Brasov แต่ว่าเรากำลังจะไปโอโตกา สรุปว่าเป็นสาย 16 ทีนี้เราก็เดินไปที่โอโตกา ทีนี้เราก็ต้องเดินเข้าไปในซอยเนี้ย ข้ามถนนตรงนี้แล้วก็เดินไปที่ซอยนั้น ดีนะเนี่ยออฟดูป้ายรถเมล์เป็นอ่ะ จีดูไม่เป็นเลย
เขาใช้คำว่า Otogara คล้ายๆกับตุรกีเลยนะ
จีเดินไปถามคนอื่นว่าป้ายไหนอ่ะที่จะไปโอโตกา เขาไม่รู้จักโอโตกาล่าไม่รู้จัก bus terminal ไม่รู้จัก
Bus station
bus station ไม่รู้จัก เอาตายละ <laughs> มึงจะหาคำศัพท์ไหนมาพูดดีวะ เดินเข้ามาตรงนี้ ที่ไม่มีป้ายบอกว่ามันคือโอโตกา เรามาถูกที่ไหมวะ
คือถ้าใครจะไป Bran ที่มีปราสาทท่านเขาแดรกคูล่าเนี่ยก็คือต้องมาขึ้นที่นี่
บอกตรงที่วางแผนไม่เก่งเลยก็คือดูมาแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ดูนะ แต่ว่าดูคร่าวๆว่าโอโตกาอยู่ตรงไหนขึ้นรถตรงไหนแค่นั้นจบแล้วเดี๋ยวก็มาหาเดินหาเองว่ามันคันไหน แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
มันก็ต้องมีบอกว่าไป Bran ดิใช่ไหมตรงหน้ารถอ่ะ
ซื้อตั๋วตรงนี้ คนละอะไรวะ10
13 เลอ๋อ
คนละ13เลยเหรอทำไมดูในเว็บมามันแค่7เองอะ
นั่นน่ะสิหรือว่าต้องซื้อออนไลน์ถึงจะถูกอันนี้ซื้อที่เคาน์เตอร์แต่ว่าตอนที่เราจะอีก2รอบเราจะซื้อที่ไหนซื้อบนรถมั้ง
เออว่ะ จ่ายเงินบนรถก็ได้ แต่ว่าเขาให้เราไปซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์เพื่อ
นั่นน่ะสิเหมือนเคาน์เตอร์เขาก็เหมือนไม่ใช่เป็นเคาน์เตอร์ไว้จ่ายนะเหมือนเป็นโต๊ะทำงาน
เป็นออฟฟิศธรรมดา
แล้วเราพอเราบอกเขาก็ค่อยหยิบ ค้นเครื่องไอ้แตะบัตรมา
คนส่วนใหญ่เขาลงตรงไหน เดี๋ยวเขาก็คงจอดเองละมั้ง นี่ไง นี่ไง ถึงแล้ว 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 อันนี้คือป้ายรถเมล์ รถเมล์มาจอดส่งเราตรงนี้ใช้เวลา 45 นาที เมื่อกี้ลงป้ายรถเมล์ตรงนี้ แล้วก็เดินข้ามถนนมาตรงนี้ แล้วมีทางเข้าอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้เข้าไม่ได้ เขาก็เลยให้เข้าอีกทางหนึ่งก็คือตรงไป เดินมาจากทางนั้น มาเข้าประตูใหญ่ทางนี้ อันนี้เขามาเป็นทัวร์กันหรือ มีขายของที่ระลึก ทำไมตอนลงรถเมล์มีอยู่แค่ไม่กี่คนนะ แต่พอมาถึงที่ปุ๊บ เขามากันยังไงเนี่ย มาทัวร์กันหมดเลยใช่ไหม
โรงเรียนพามา
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแดร็กคูล่าเลยนะ ของที่ระลึกก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเกี่ยวกับแดร็กคูล่านะ
มันขายอะไรอ่ะกระเทียมกางเขน
มีปิกาจูด้วยเฮ้ยนึกถึงที่เราไปที่เช็คอ่ะ นี่คือประตูทางเข้าซื้อตั๋ว ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะเข้าดีหรือไม่เข้าดี คือตัดสินใจมาจากบ้านแล้วว่าจะไม่เข้า เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่คุ้ม เพราะว่าตั้ง60เลแน่ ทีนี้พอมาเห็นคนเยอะๆแบบนี้แล้วปุ๊บก็ไม่อยากเข้าเลย
เห็นจี๊บอกว่าข้างในมันก็ไม่ได้สวยถ้าเทียบกับอีกปราสาทหนึ่งที่อยู่แถวนี้ใช่ไหมแต่ราคาสูงก็เลยนึกถึงวังท็อปกระปือของอิสตันบูลซึ่งก็ เก่าๆไม่ค่อยสวยแต่ว่าดันราคาแพง
ถ้าใครอยากจะเข้าปราสาทก็ต้องมาแบบเช้าๆเลยนะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะคือเขาแค่ยืนรอทัวร์กันเฉยๆมั้ง แล้วอันนี้คือคนที่จะซื้อตั๋วก็คือเดินเข้าไปได้เลยหรือเปล่า อันนี้คือที่ซื้อตั๋วแต่ว่าไม่มีคนอยู่นะ ให้ซื้อที่ตู้เอา อันนี้ที่ขายของ ที่ระลึก แต่คนขายของที่นี่เขาไม่ได้เรียกลูกค้าเนาะ ปกติเดินผ่านร้านแบบนี้เขาก็จะแบบ มาต้อนรับมาพุชมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือเขาเงียบๆ อันนี้คือประตูที่2ที่เข้าไม่ได้ เราจะเดินตรงไปแล้วก็เดินไปตามถนนเพื่อที่จะขึ้นเนินไปชมวิว เดินย้อนมาทางนี้ ตรงนี้คือปราสาทแดรกคูล่า แล้วเราก็จะเดินตรงไปทางนี้ ซึ่งจีไม่รู้นะว่ามันเดินได้จริงหรือเปล่านะ เดินไม่ได้อย่าว่ากันนะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ข้างหลัง ปราสาทแดรกคูล่า มันต้องมีทางไปทางขวาสักที่นี่แหละ ต้องข้ามสะพานนี้ไป
น้ำเกือบใส
น้ำเหมือนหิมะ ข้ามสะพานมาตรงนี้แล้ว ตรงนี้คือปราสาทแดรกคูล่า เดินตรงมา ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่จะขึ้นไปบนเนิน ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปได้ดีนะ มี ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ แต่ว่ามันชันมากเลยว่ะ ขึ้นได้แต่ลงอาจจะไม่ได้ว่ะ ลงอาจจะต้องถลายลงมา ขาขึ้นน่ะไม่ยาก แต่ว่าขาลงอ่ะ ยาก
สไลเดอร์เลย
เราไปทางนี้กันดีกว่า
ก็ยังทันอยู่แต่พอได้
เนี่ยขึ้นฉับๆเลยนะ เดี๋ยวตอนลงเนี่ย จีจะแพ้ตอนลงมาก แล้วพอมองลงไป อ้าหวาดเสียว โอ้ย ขาลงนี่ลำบากแน่ ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มจะไม่ชันมากนะแต่ตอนแรกๆอะชัน ระยะทางรวมๆแล้วก็ประมาณ1 โล แต่เราเดินมาแล้วครึ่งหนึ่ง วิแมลงเต็มเลยว่ะ ขอผ่านหน่อยนะแมลง ทางไหนดีวะ อุ้ย โอ้ยทางโคตรชันเลยว่ะ โอ้ย ไม่กล้ามองหลังเลยว่ะ มัน หวาดเสียว ไม่คิดว่ามันจะชันขนาดนี้ว่ะ กังวลเรื่องตอนขาลงนี่แหละ ต้องใช้ก้นไถลลงไป อยากบอกว่าผิดพลาดอีกแล้วว่ะ มาถูกทางนะแต่ว่า ตอนแรกนึกว่าขึ้นมาแล้วจะเห็นวิวปราสาทไง มันไม่ใช่ว่ะ แล้วมันขึ้นมายากด้วย แล้วลงอ่ะยากกว่า ถ้าเกิดว่ามาคนเดียวมันก็แบบผิดเองอะไรเองใช่ไหมถ้ามีคนอื่นมาด้วยมันก็จะแบบรู้สึกผิด ก็เห็นจุดชมวิวบ้างแหละ แต่จะเห็นปราสาทหรือเปล่าวะ ขอให้เห็นทีเถอะ ไม่เห็นว่า ตายแล้ว ออกมาจะด่าไหมเนี่ย เนี่ยเห็นวิวแบบนี้ ขึ้นมาอย่างลำบากยากเย็นแต่ว่าไม่เห็นปราสาทอ่ะ รู้สึกผิดว่ะ มันขึ้นมายากอ่ะ ปราสาทอยู่ตรงนู้น วิวเมืองคือตรงนี้เราขึ้นมาอย่างลำบากยากเย็นเพื่อวิว แบบนี้คือมันก็สวยแต่ว่า มันยากมากแล้ว สงสารคนตามมา อยากบอกว่า มันมองไม่เห็นปราสาทอ่ะ
ที่มันปักในแผนที่มันเขียนว่า Bran Castle นี่นะไอจุดชมวิว
มันอยู่อีกทางนึง เขาก็นึกว่ามันเชื่อมถึงกันได้ไง
อ๋อ
แต่ตรงนั้นมันสูงกว่าเขาก็เลยไม่กล้าขึ้น
ก็ ไม่เป็นไรอันนี้ก็สวยแล้ว
<laughs> ขอโทษนะ
ไม่หรอกปราสาทมันก็ไม่ได้สวยอะไรถ้าเทียบกับที่เราเคยไปมา
คือเขาวิ่งอะ แต่เราจะกลิ้ง
เราสามารถวิ่งลงทางแบบนี้ได้นะ
เมื่อกี้เรากำลังไต่ขึ้นมาใช่ไหมเขาวิ่งลงเว้ยพวกเรามันอ่อนด้อยมากเลยนะ
เออมันไม่ได้เรื่องเองอ่ะแต่ขนาดไปปีนฟูจินะก็ยังมีคนวิ่งขึ้นวิ่งลงไอ้นี่กว่าจะขึ้นไปได้แต่ละขั้นแทบแย่
โอ้ คือตอนขาขึ้นนี่ก็แทบจะแย่อยู่แล้วนะ ขาลงนี่หวาดเสียวฉี่จะแตกอ่ะนี่เขาวิ่งลงเว้ย เขาคงล้มมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วละมั้ง
หรือว่ามันมีกีฬาวิ่งลงภูเขา
สู้เว้ย
<laughs> ไม่สู้ก็ต้องสู้
ดูแบบนี้มันเหมือนไม่ยากเนอะ แต่จริงๆแล้วมันชันมากนะประมาณ 45 องศาได้เลย
นี่เดี๋ยวจะลองโยนหิน เดี๋ยวจะลองโยนหินเลย
โอ้ ลงมาแล้ว ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยเพราะว่ามือไม่ว่าง ปีนป่ายอยู่ Good job
ถ้าเกิดว่าไม่มีไม้ ทำสำเร็จแล้วกลับสู่โลกมนุษย์
มันมีสองทางนะ ถ้าใครอยากจะไปนะ แต่จี้ไม่มีเวลาแล้ว ไปทางนี้ก็คือเขาบอกว่ามันจะเป็นจุดชมวิวปราสาท ปราสาทอยู่ตรงนี้ มันจะชมวิวตรงนี้เลย ตอนแรกจี้เดินไปแล้วมันชันไง ก็เลยเฮ้ยไปทางนี้ดีกว่าเผื่อจะได้ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ลืมคิดว่ามันไปทางนั้นแล้วมันจะเห็นปราสาทได้ยังไง ก็เลยแป๊ก มันก็มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังอะแหละ แต่ว่า จีก็พยายามดีที่สุดแล้วอะถ้าเกิดว่ามาคนเดียวมันก็จะมีความรู้สึกผิดก็ไม่ต้องบอกใครใช่ไหม <laughs> ผิดก็ผิดเองเลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าพาคนอื่นมาด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ รู้สึกผิดมากขึ้น มาแล้วรอนานมาก มีชั่วโมงละคันเองอะขึ้นบัสแล้ว เราจะเดินทางจาก Bran ไป
รัสนอฟ
Rasnov ในราคา
คนละ9 เล
นี่คือทางเข้าหลัก ส่วนใหญ่ก็จะมาเข้าปราสาทเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับ แล้วก็หรืออาจจะมากินข้าวข้างนอก ส่วนข้างนอกนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย มีของที่ระลึกขาย ร้านอาหาร แค่นี้ ป้ายที่สอง Rasnov ขึ้นรถคันนี้มา ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินตรงไป แล้วก็ไปทางขวา ถึงแล้ว ดูซิว่ามันจะสูงแค่ไหน น่าจะเดินเข้าซอยนี้ไปนะ อยากบอกว่าทำไมเมือง Rasnov เนี่ยเขาดูดีกว่าเมือง Bran นะ <laughs> เพราะว่ามีทางเดินแบบว่าอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยทางเดินใหญ่ๆแบบเนี้ย ที่ Bran ไม่มีนะคะ
Rasnov เนี่ยคือเมืองดั้งเดิมเมืองของจริง แต่ว่า Bran เนี่ยเหมือนว่าตอนแรกเอาปราสาทมาวางก่อน เสร็จแล้วก็อาจจะมีชาวบ้านไปตั้งบ้านอยู่แถวนั้นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตั้งเป็นเมืองฉันมาตั้งคฤหาสน์เธอมาตั้งข้างๆฉันเอง
เมือง
ช่วยไม่ได้
เออ
เจอโบสถ์เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินตรงมา โอ้โห ทำไมทางมันกว้างอย่างเงี้ย แล้วทำไมไม่มีคนเลยอะ ทำไมมันล้างผู้คนขนาดเนี้ย ไปที่ Bran นะ โอ้โห คนเป็นหนอนเลยอะ แปลกเนาะ ดูดิไม่มีคนเลยอะ
Rasnov นี่ถ้าไม่ได้ค้นหาที่เที่ยวนี้ก็จะไม่เห็นนะ แต่ Bran นี่คือยังไงทุกคนก็ต้องมา
จะไม่เห็นได้ยังไงมันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว อยู่บนเขามองเห็นชัดเจนด้วย
แล้วก็แบบว่าเพิ่งเห็นไงแล้วอ๋ออะไรอ่ะ ไม่มีเวลาแวะแล้ว
มีลิฟต์ด้วย มีลิฟต์ด้วย แต่ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ค่าตั๋วขึ้นลง 20 ถ้าขึ้นหรือลงอย่างเดียว 12 แต่ว่าเขาปิดนะ แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาขึ้นอยู่แล้วแหละ แบบว่าตั้งใจจะมาเดินอยู่แล้ว อุ๊ย ระวังหมี วันนั้นที่ออฟได้รับ SMS เขาบอกว่าอะไรนะ
ฮะก็อยู่ดีๆมันก็ดังขึ้นมาแล้วมันก็เหมือนเป็นระบบเตือนในมือถืออะไรไม่รู้บอกว่าเจอหมีอยู่กลางถนนเมือง Brasov ให้ทุกคนรีบกลับเข้าบ้าน
โถทำไมไม่บอกจีจีจะได้เดินออกไปดู เขาบอกให้เขารีบเข้าบ้านใช่ไหมจีจะได้รีบออกจากบ้าน
ฮะ ถนนไหนยังไม่รู้เลย
ตรงนี้คือที่ซื้อตั๋ว ตรงนี้คือ ลิฟท์ที่เขาไม่เปิด แล้วเราก็ขึ้นทางนี้ You go up <laughs> เขาบ่นอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เราต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ ไม่ต้องดีใจไปนะ สะพานจะดีเท่าเฉพาะตอนนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบนี้
สิ้นสุดทางดี
แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นทางดิน <laughs> ข้างล่างเขามองเราอยู่อะว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน เขายืนดูแล้วเราก็ถามว่าจะขึ้นไหม ไม่ล่ะ เฮ้ยแต่อย่างน้อยนะ ทางมันก็ดีกว่า Bran เมื่อกี้แหละ นั่งพักก่อนไหม เหมือนรู้ทั้งรู้นะว่าเดินไปแล้ว มันก็จะปิดเข้าไม่ได้ แต่ว่าก็ไหนๆก็มาแล้วนะเนาะ มีเก้าอี้นั่งด้วย มีคนเดินผ่าน ก็เลยถามให้มั่นใจว่าข้างบนวิวเป็นไง เขาบอกว่าโอเคดี ได้มีกำลังใจขึ้นมาหน่อย เพราะว่าน่าจะเป็นคนฮ่องกงนะ
เออบางทีเราก็แยกจากหน้าตาไม่ออกเลยนะ ว่าประเทศอะไร
เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษชัดแจ๋วเลย
เออใช่ใช่
แพ้ทางบันได
ปีนที่ Bran มาขามันก็เมื่อยแล้วไง
นี่ยังดีที่เขาทำทางไว้ให้นะ
ขาลงก็
อ๋อจีเจอวิธีขาลงแล้วแหละ
เฮ้ย
นี่ไง
ก็ยังพูดก่อนนะ
จีมาเล่นก่อนได้เปรียบสไลเดอร์ลงไป ถึงแล้ว โอ้มีบันไดนี่มันง่ายจังเลยเนาะ ไม่เหมือนที่ Bran เลย ทุลักทุเล โอ้ยวันนี้ร้อนมากเลย ใส่มาตั้งหลายชั้น อันนี้เขาปิดถาวรไหม ทำไมดูมันรกร้างจัง ระวังหมีอีกแล้ว ว้าว เห็นวิว ค่อยชั่วหน่อย มีตู้ ขายขนม อันนี้ขายตั๋ว อันนี้คือตั๋วลิฟต์ และนี่ก็คือวิว
เนี่ยจริงๆถ้าเราตึกการเคหะอันนี้ออกนะกับตึกที่ดูคล้ายโรงงานนี้ออกนะนึกว่าอยู่สวิสเพราะว่าวิวสวยมาก
โรงงานเนี้ยทุบทิ้งไป แล้วก็การเคหะเนี้ยเนาะ
<laughs> คือออฟเรียกของออฟเองนะมันแค่ดูคล้ายเฉยๆแต่อาจจะไม่ใช่หรอก
เราลงรถบัสประมาณตรงนี้ แล้วก็เดินทางเส้นหลักมาเนี่ยโหยถนนใหญ่มากเลยเนาะ ทำเลดีมากอ่ะ โอ้โห วิวตรงนี้ก็สวย อ๋อหรือว่า Citadel อันนี้ก็คือเขาไม่ได้มีค่าเข้าหรือเปล่า เดินรอบปราสาทได้ด้วยล่ะ แสดงว่าที่นี่เขาไม่ได้เปิดให้เข้าอยู่แล้ว
สังเกตนะตรงเนี้ยจะดูเป็นอิฐอิฐหินหินใช่ไหมเหลี่ยมเหลี่ยมอะไรเงี้ยถ้าเห็นแบบเนี้ยหรือปราสาทที่คล้ายๆอย่างเงี้ย มันเป็นปราสาทที่อายุประมาณ800ถึง1,000กว่าปีแต่ที่เราเห็นแบบสวยๆอะไรในเยอรมนีหรือที่อื่นเนี่ยมันก็คือเป็นยุคหลังๆฉะนั้นมันก็เลยแบ่งยุคกันคืออันนี้คือเก่าเก่ากว่ามากเลย ยุคหลังๆเรเนซองส์อะไรเงี้ยถึงจะสร้างพวกที่สวยๆขึ้นมาได้
อันนี้คือด้านข้างของ Citadel เดินมาถึงทางข้างหน้าเป็นถนน ใครมาทางรถก็มาทางนี้ มีขายของที่ระลึกขนมขบเคี้ยว แล้วทางนี้ก็คือเป็นทางเข้าไหม เดินจากตรงนั้นมาตรงนี้น่าจะเป็นด้านหน้า แต่ทำไมไม่มีที่ขายตั๋วไม่รู้นะ โอ้โห โอ้ยดีจังเลยอ่ะเขาให้เดินเข้ามาได้เลยอ่ะเนาะ มาเดินมาถึงตรงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่ไปบราติสลาวา นี่คือให้ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปแล้วเก็บตังค์ไหม
นั่นสิสงสัยอยู่
จำตอนไปบราติสลาวาได้ปะ
อ่าจำได้
เหมือนนะ
เหมือนตอนนั้น
อะไรสักอย่าง
ฮาราเดวิน
ใช่ใช่
แล้วก็มีตั้งซุ้มแต่อันนั้นเขามีชุดเกราะมีดาบอะไรมาวางเลยนะ
คล้ายๆอย่างนี้ rasnov เขามีขายแฟนต้าด้วยนะ นี่ไง แฟนตาน่า เนี่ยเป็นบ่อน้ำเห็นปะบ่อน้ำแฟนต้า
จงทายกันมาว่าเมืองหลวงของประเทศในยุโรปที่ขึ้นต้นด้วยบีบอย มีอะไรบ้าง ติ๊กตักติ๊กตัก
อะไรจะให้คิดตอนนี้ได้เลยเหรอ งงว่ะ
เบอร์ลิน บรัสเซล บราติสลาวาของสโลวาเกียบูคาเรสต์โรมาเนีย บูดาเปสต์ฮังการี แล้วก็อะไรอีกวะเบลเกรดเซอร์เบีย แล้วก็ บลอนดอน บารีส <laughs> มั่ว
เฮ้ย
บัมเตอร์ดัม <laughs> มั่วได้นับได้หกมีอะไรอีกมั่ง
พูดแค่เนี้ย
ฮะ
อันนี้คือสาระ Brasov ไง Brasov
Brasov นั้นเมืองหลวงของสมัยโบราณมั้งไม่ใช่ปัจจุบัน
อันนี้เขาทำอะไรอ่ะมีคนนั่งเฝ้าด้วยอ่ะ
เรายังดูไม่รู้เขาขายอะไรเลยเรา
เขาจะอธิบายเราไหมเขาเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ามันรออธิบายเราเหมือนเป็นคนอธิบายมากกว่าไหม
นักท่องเที่ยวต้องมีของมีเป้อะไรอยู่ข้างๆจะดูรกๆ
แสดงว่าเป็นสถานที่ที่เขาไม่ได้ให้เข้าอยู่แล้วไง โอ้โห โอ้ยนกเต็มเลยแต่วิวสวยมาก โอ้ เดินได้มาถึงตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่ค้างคาวใช่ไหม สุดแล้วได้แค่นี้ นกนางแอ่นแน่เลยอะไปทำรัง
ไม่ยอมให้คนเข้านะนกเลยเอามาทำรังเลย
ดูดินกบินกันว่อนเลย ไม่ใช่ค้างคาวใช่ไหมอะ น่าจะเป็นนางแอ่นเนาะว่าไหม อ่านจากตรงนี้แล้วเขาบอกว่าเป็นสคูลอะเป็นโรงเรียนซึ่งถูกรักษาเอาไว้ด้วยนะแล้วก็ผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยก็คือคนคนนี้ ก็คือลุงคนนี้ นี่ไง คือลุงคนนี้ sorry <laughs> It's him it's him
Okay.
It's like you นี่นี่นี่ดูสิมองบลังขึ้นไปมองบลังเลยนะ โอ้โห It's him เขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าเป็นครูหรือเปล่านะเพราะว่าเห็นนั่งอยู่ตรงนี้นานมากแล้วคือตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้วก็เดินขึ้นไปชมวิวแล้วก็เดินลงมาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วก็ยืนเป็นแบบในแบบให้เราถ่ายอยู่แบบนี้ <laughs> เขาบอกว่าเริ่มปิดตั้งแต่วันที่5กุมภาปี20ตอนนี้วันที่ประมาณ20กว่าพฤษภาปี23นะ3ปีแล้วนะ
โควิดไง ปี 20โควิดมาต้นปีไงเนี่ยเดือน2พอดีเลย
เออว่ะ เออว่ะอ๋อปิดโควิดยังไม่เปิด
และไอ้ลิฟต์นี่อาจจะสร้างก่อนโควิดไม่เท่าไหร่มันก็ยังดูใหม่อยู่
อ๋อ สร้างเสร็จปุ๊บโควิดมาปั๊บ
ก็ได้โอกาสปิด
เดี๋ยวกาปิด
ตรงนี้เขามีลิฟต์เครื่องหมายรถเข็นใช่ไหมแต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนปุ๊บเนี่ย
ไม่มี
รถเข็นไปต่อไงวะ
นั่นน่ะดิ
ทางมันมีแต่คุกขะคุกขะ
เปียซ่า rasnov ดูซิว่าจะมีอะไร ขายต้นไม้ แล้วก็เสื้อผ้าเขาขายต้นไม้มากกว่าของกินอีก <laughs> เขากินดอกไม้หรือยังไง อ๋อมีขายผักนี่ไง
เดี๋ยวอยู่ในกระถาง
ข้างในนี้เป็นตลาด อุ้ยออฟมีเชอร์รี่ด้วยอะ เชอร์รี่โรมาเนียด้วย16เลเองอะ ถูกดีเนาะสตอก็15เองเอาไหม per kilo กิโล beautiful กิโลหนึ่งกิโลหนึ่ง bună
Cât?
กี่ 1 กิโล
Un kilo?
กิโลละ this price
Da, ia, ia.
อันนี้
A,
กิโล one
un kilo.
สตรอเบอรี่1กิโลแล้วก็เชอร์รี่1กิโล กินผลไม้แทนข้าว เขาไม่ถามเราใช่ไหมเราอยู่กันกี่เดือน
Thank you
Mulțumesc
Mulțumesc.
Thailand บางกอก
Bangkok.
บางกอก
บางกอก
อุ้ยมีหลายร้านเลยนะ เราซื้อไปแล้วอะทำยังไงดีอะ ซื้อมะเขือเทศอีก1กิโล
O jumătate.
1กิโล
Unu.
ของที่เนี่ยถูกๆอ่ะ ที่เราซื้อที่บูคาเรสต์อ่ะ 25 นะ ที่นี่ 10 นะ Da, da, da.
ทุเมส
Mulțumesc Mulțumesc ของที่นี่ถูกมากเลยอ่ะ ถูกแบบว่าอยากเหมาเลยแหละ คือปกติซื้อที่บูคาเรสต์น่ะ สมมุติว่าสตรอเบอรี่เนี่ย สวยๆด้วยนะ 25 นะ อันนี้ก็คือ 16 นะ แต่ว่าเราเต็มมือแล้วนะ อยากซื้ออีกแต่ก็ไม่กล้าซื้อนะ ซื้อผลไม้มา4ถุง 4 อุ้ย ธีมแดง ดูสิ
ตรงใจเหรอ
ทั้งหมด 48 เล แล้วก็มายืนรอรถเมล์ตรงนี้ ขึ้นรถแล้วจาก Rasnov กับที่ Brasov ถนนเส้นนี้สวยดีเนาะ ที่ว่าถ้าเกิดหน้าหนาวน่าจะสวยอยู่นะ สรุปว่าซื้อตั๋วบนรถได้เลยนะ ไม่ต้องไปซื้อตั๋วที่อื่นจ่ายกับคนขับได้เลยราคาเท่ากัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าจ่ายกับคนขับอ่ะจะต้องใช้เงินสดเท่านั้นใช้บัตรเครดิตไม่ได้ เรานั่งจาก Brasov มาที่ Bran 13 เล แล้วก็จาก Bran มาที่ Rasnov 9 เล ก็จ่ายกับคนขับได้เลย รอนานมากจาก Bran ไป Rasnov อะประมาณสักชั่วโมงละครั้งมั้ง แล้วก็จาก Rasnov อะไป Brasov 5 เล แต่มีรถบ่อยมากเลยจาก Rasnov ไป Brasov อะกลับมาถึงที่ Otogara เรียบร้อยแล้วกับถุง 4 ใบ ต่อไปก็คือนั่งรถเมล์เข้าที่พัก